เริ่มดูภาพแรกกันเลยครับ คือภาพถ่ายติดวิญญาณแต่กล้าเสียวหลังนะว่าจะมีมะตาลโผล่มาก็เป็นได้นะใครจะไปแอบตรงนั้นได้
นี่
ใส่ใครจะไปแอบตรงนั้นได้
อุ้ยเหี้ย อูดิชีด
โอ้ยดีดีนี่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 
นี่
นี่นี่นี่
นี่เนี่ยแม่งโอ้อาดัมอาดัม
โอ้
คิดฟอร์ด
คือจะว่าหนาคือเฮียรูปนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีชีดเลย
มันแม่นมันแม่นเขาจะไปจัดไฟอันงานสู่ข้างหลังเราทีนี้มันเป็นภาพติดเรา
โอ้ดีชีดเลย สนับสนุนช่อง OVER TD ได้แล้วนะจ๊ะ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม OVER TD นะครับ เรามาต่อกันใน อี พี ที่สามตอนที่สามภาคที่สามนะครับ มาเริ่มดูภาพแรกกันเลยครับ คือภาพถ่ายติดวิญญาณแต่กล้าเสียวหลังนะว่าจะมีมะตาลโผล่มาก็เป็นได้นะ
แล้วว่าขอเยี่ยวเก็บพูดโทษเลยใช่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 
อันไหนก็อันนี้มันว่าวะ อ๋อลืมลืมลืม มาดูที่ภาพแรก คนนี่
คนนี้อ่ะเลื่อนเลย
คนนี้ไม่มีในกลุ่ม
ว้าอ๋อนี่ไง นี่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  เชื่อว่าจะไปโกยทานมา
<laughs> ไปกุยได้ไหม ผ่านนั้นหน่อย มียุ่งดีเลย
มาว่ากูสิจับมัน
เออ
จับมาเหี่ยวอันเป็นปู
มา
บีบใส่ปากเลยเหรอ
มาภาพต่อไปนะครับ ใครจะไปแอบตรงนั้นได้
นี่
ใส่ใครจะไปแอบตรงนั้นได้
อุ้ยเหี้ย อูดิชีด
โอ้ดีชีดีนี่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 
นี่
นี่นี่นี่
นี่เนี่ยแม่ง
โอ
โอ้อาดัมอาดัม
้
คิดฟอร์ด
คือจะว่าหนาคือเฮียรูปนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ดีชีดเลย
มันแม่นมันแม่นเขาจะไปจัดไฟอันงานสู่ข้างหลังเราทีนี้มันเป็นภาพติดเรา
โอ้ดีชีดเลย
เออเออดิชีด
เฮ้ย มาภาพต่อไปครับ เหตุเกิดหลังจาก ถ่ายภาพบ้านร้างในอินเดียวิอินเดียพ่อ
ดิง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  นี่ยังอ่ะขี่ก้างวะน่ะอ๋อบ่แม่น
โอ้แม่นแม่น
คอขึ้นแหลมแต่ว่าขอโคตรหน่อยอ่ะเอาท่อยัดเข้าไปดีกว่า
มีเดียว เว้ยแต่เมื่อ เมื่ออาบังแสบท้องเลย
บอกว่ากูสิเข้าไปขี่ยังไง
อาบัง เอออาบังแสบท้องเลย
ปวดขี่อ่ะมึง
มาดูภาพที่สี่นะวิญญาณตามติดนะมาตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
ใครใครแบบตัดต่อนี่เป็นจีนหรือว่าเกาหลีบุนี่
บ่บ่ อันนี้พ่อกับแม่อันนี้ลูก
ลูกโตบักเอฟเลยเยี่ย
เอาลูกไงไง
โอ้ตัวบักเอฟเลยเนี่ย
ลูกโอ่ง
มึงขอนั่งนั่งเฮียนั่งกันมึงตัวภาพมีกันมาได้ใส่เนี่ย มา อันที่ห้า อะไรอยู่บนชิงช้าสวรรค์
โอ้คิดสั้นน่ะ
อย่างโอ้คิดสั่นแล้วนะ
ผีคิดสั้นเนาะโอ้
เออคิดสั่นแล้วนะ
ถึกถึกเมียทิ้งอ่ะ
เออ
คิดสั้นเลยมันเนี่ย
มาดูภาพที่หกนะครับ ใครอยู่ข้างหลัง
เด็ก อืม บ่เคยบ่คุ้นหู
มาคุ้นหูนะมันเป็นภาพด้วยเนี่ย
เป็นภาพยังไงก็ไม่รู้อะเบิ่งบ่ค่อยชัด
ใคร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 เป็นนางรำนั่นเนี่ย
และใครเขาเอาผ้าขาวม้ามัดปากไว้
เออ อันต่อไปนะครับปรากฏเป็นใบหน้าที่ชัดเจน ต้นนี้อย่างเหมือนตัวบกพร้าวเจ้
อืมอ๋อนี่ไง
อุ้ย
อืมอุ้ยสองหน้าเลยนี่อันหนึ่ง
เป็นหน้าเนี่ย เป็นหน้าผู้หญิงมันเนี่ยหรืออย่างนู้น
ไม่ใช่
อันต่อไป อันที่แปดนะครับหลอนเลยจุดๆๆเนี่ยหลอนหลอนเลยเนี่ย อืม
อืม
คุณครูตัวเนี่ย
ถ้าเรียน
คุณครูคุณครูกำลังเจอไม่อยู่
เรียนอยู่นะ เรียนอยู่นี่เจิดไหมใช่เหรอเนี่ย
ครูครูกำลังบอกไม่อยู่
กำลังบอกว่าเธอทำอะไรอูดิชีต
อันที่เก้านะครับเพื่อนเพื่อนหรือเปล่านะครับ
ว้าว
มันมันใคร อื่นเออแต่ว่าเป็นคนบ่วะเบิ่งมือดิมือ
คนเนี่ย
มือจับเล้าอยู่เด้มือจับเล้าอยู่
คนบ่แม่นผีหรอก
มือจับเล้าอยู่
คล้ายๆแบบเอาถ่านไปทาให้หน้ามันดำแล้วก็เอาอันอันผมมาปิดปากแล้วก็มือจับอันนี้ไว้
มันบ่ดำด้วยหนาขาวด้วย มารูปที่สิบคือรูปสุดท้ายนะครับ
มันขนลุกยังขั้นที่สิบอะ
คนเจ็บอยู่ตรงนี้
หึ
อุ้ยรถอันนั้นตัวเนี่ยรถอันมอมอไซค์ซนตัวเนี่ย
นี่
นี่ซนนี่บุบเลยเนี่ย
อันนี้เคยออก TikTok อยู่เชี่ย
นี่เด็กอ๋อนี่ เบิ้งศพเจ้าของตัวเนี่ยเอออันนี้เละเนาะ
หมอจะเบื้องหน้าตรงนี้ก่อนเนี่ย
หนาเลือด
เลือดหนาทะไลปูนนะครับ
โอ้ สุดแล้วคลิปนี้ครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้กับผมด้วยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบ
เฉียบเฉียบ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้เจี๊ยบเฉียบนี่ปีมคงเนี่ย
เฉียบเฉียบครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไป
O T D O O T D O O T D O.